เครื่องไหน
กลับก่อนนะวัวบ๊ายบาย
เครื่องไหน
เครื่องอะไรก็วัวไอ้หมาไงตามเราสองตัว
ยาย
จะติดไหมเนี่ยรถเนี่ยอย่าเพิ่งไปยังไม่ได้สตาร์ทเครื่อง <laughs> มานี่
เอาไปไหน เอา
ไปก่อนนะวัว มองไม่เห็นเลยจ้าบ๊ายบาย
เอาไปสิ
<laughs> แล้วเครื่องเย็บเจ็บไม่ค่อยจะได้ยิน
ซื้อใหม่เลยออกใหม่เลย่
แม มีตังค์มั้ง
มี
ซื้อให้หน่อยสิ
ยืมต้นกล้าก่อนต้นกล้ามีเงินเยอะ ได้ออกใหม่
หมอกหนองแก้ว ตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ โอ้
ไม่ต้องไปเที่ยวเลยเนี่ย ที่บ้านเราก็มี
<laughs> ใครจะไปไกลดูหมาก็มีเนี่ยอุ้ยมองไม่เห็นแล้วกล้องมือมัวแล้วเนี่ย
ดอก
ไอ
เอา
้
ว้ายหมา
อ้าว มึงเนี่ยนี่
อันนี้เพราะหมา
จะพาให้ล้มก็อย่างนี้แหละหมาต้นหน้าต้นหลัง
สาเหตุที่ต้องขับช้าๆ
คือ มองไม่เห็นทางหนึ่ง
ใช่
หมอกหนึ่ง
สอง หมาตามมาแล้วหมาก็หยุด ถ้าเราขี่เร็ว
เจอบ้านแล้วบ้านอยู่นี่
ถ้าเราขี่เร็วเราจะ
เกดรอเอาโทรศัพท์มั้ง
โดน
ขับไปให้มันดูนะเกดอะ เปิดไฟดูรถทาง รถลาเขาวิ่งไปวิ่งมา
อีปีอีปีลอย ถึงบ้านแล้วจ้า โอ้ย
ดูทางอะมันมืด